นี่ชิฟฟ่อน เทปอันนี้ที่ยืดน่ะ ใช้ดินสอปั่นก็แล้ว แช่ช่องฟรีซก็แล้ว น่าจะหายแล้วละมั้ง ปะชิฟฟ่อน เข้าไปฟังเพลงในห้องกันดีกว่า ฝนตกพรำๆแบบนี้ได้ feel เลย แต่ว่าฟ้ามันจะไม่ลงใช่ไหมอะพี่แตงกวา ไม่หรอกนะ ฟ้าไม่ได้คะนองสักหน่อย ทำไมเพลงมันแปลกจังอะ ชิฟฟ่อน เทปมันพูดกับเราอะ นี่ไม่ใช่เสียงศิลปินแน่นอน นี่มันผี เราไปให้คุณแดเนียลช่วยเธอ ก่อนเทปมันจะเล่นถึง track 7แน่ เดี๋ยวชิฟฟ่อน เทปมันมีแค่5 track ไม่ใช่หรอ ตุยละ ควันขึ้นเฉย คุณแดเนียลช่วยด้วย คุณแดเนียลช่วยด่วนๆเลย เทปผี เทปผี
อ้าว แตงกวาชิฟฟ่อนมาเร็วจัง เทปผีใช่ไหม
เอ๊ะ คุณรู้ได้ไงอะ
เทปแบบนี้เคยเล่นเองเมื่อ10 ปีก่อน แล้วก็โดนหลอกให้ฟังเพลงที่ไม่มีอยู่จริง
นี่คุณแดเนียล เราไม่อยากฟังเพลงฮือฮือฮือรีมิกนะครับ ช่วยด้วย
มันไม่ได้ยืดนะ แต่มันกำลังพูดช้าลงเรื่อยๆ เพื่อให้เราได้ยินชัดขึ้น
ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลย
แล้วมันพูดว่าอะไรหรอ
มันแค่เสียงหลงจากอดีต ถ้าเราไม่ตอบมัน มันก็จะเงียบไปเอง
ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลย
ไม่กลับบ้านแล้วจะมานั่งในเทปทำไมอะเอาไปวางหน้าโบสถ์เลยดีไหมอะ แต่คืนนี้ขอเปิดเทปธรรมะไปก่อนได้ไหมอะปัดรังควานนิดนึงน่ะ เยี่ยม เสียงหลวงพ่อไม่เคยหลอกหลอนใคร
ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลย ยังไม่ได้กลับบ้านสักที